ตอนนี้ลงแล้วเนาะนะคะ ขัดออกอีกนะคะ ผงซักฟอกจะดูให้ขัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำล้างนะคะคลิปนี้นะคะ โอ้ยเพื่อนๆนะคะ ต้อง ค่ะกวาดเสร็จแล้วก็ต้องรวมใบไม้นะคะ
สวัสดียามบ่ายจ้าวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ พื้น มีตะไคร่
รีบกวาดแล้วกวาดแล้วเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้แปรงลวดขัดนะก็ไม่ออกนะคะตะไคร่เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะ
สวัสดียามบ่ายจ้าวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ พื้น มีตะไคร่
ต้องใช้น้ำฉีดไว้นะคะแล้วก็จะขัดเอาตะไคร่ที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยออก ลงนะคะลงผงซักฟอกนะคะแล้วก็ขัดอีกทีนึงนะคะขัดไปนะคะ ฉีดไปขัดไป ยิ่งถ้าฝนตกอย่างนี้นะฝนตกทุกวันนี้ก็ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะลงผงซักฟอกนะคะแล้วก็ขัดอีกทีนึงนะคะค่ะ
ต้องกวาดก่อนเนาะเราถึงจะเอาน้ำลงได้นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอเวลาไปกวาดใบไม้แป๊บหนึ่งนะ กวาดใบไม้ก่อนจ้าเนาะตะไคร่น้ำเวลาฝนตกอ่ะ นะ ก็จะทำให้ลื่นได้นะคะทำให้ลื่นได้วันนี้ก็เนาะตะไคร่น้ำเวลาฝนตกอ่ะ นะ ก็จะทำให้ลื่นได้นะคะทำให้ลื่นได้วันนี้ก็
นะคะ พื้นซีเมนต์นะคะ ใช้แปรงเขาเรียกแปรงทองเหลืองเนาะนะคะ ก็จบเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ ต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก่อนฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการทำความสะอาดพื้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้แปรงลวดขัดนะก็ไม่ออกนะคะตะไคร่เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะ ลงผงซักฟอกนะคะแล้วก็ขัดอีกทีนึงนะคะค่ะ ต้องใช้น้ำฉีดไว้นะคะแล้วก็จะขัดเอาตะไคร่ที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยออก ลงนะคะ
สวัสดียามบ่ายจ้าวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ พื้น มีตะไคร่
ต้องใช้น้ำฉีดไว้นะคะแล้วก็จะขัดเอาตะไคร่ที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยออก ลงนะคะตอนนี้ก็เอาน้ำลงค่ะนะคะ อาศัยที่ว่าเนาะอยู่ใกล้ก๊อกน้ำค่ะใช้สายยางฉีดล้างก่อนตอนนี้ลงแล้วเนาะนะคะขัดออกอีกนะคะ ผงซักฟอกจะดูให้ขัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำล้างนะคะคลิปนี้นะคะลงผงซักฟอกนะคะแล้วก็ขัดอีกทีนึงนะคะค่ะตอนนี้ลงแล้วเนาะนะคะขัดออกอีกนะคะ ผงซักฟอกจะดูให้ขัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำล้างนะคะคลิปนี้นะคะเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้แปรงลวดขัดนะก็ไม่ออกนะคะตะไคร่เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะ ต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการทำความสะอาดพื้นตอนนี้ลงแล้วเนาะนะคะขัดออกอีกนะคะ ผงซักฟอกจะดูให้ขัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำล้างนะคะคลิปนี้นะคะตอนนี้ลงแล้วเนาะนะคะขัดออกอีกนะคะ ผงซักฟอกจะดูให้ขัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำล้างนะคะคลิปนี้นะคะเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้แปรงลวดขัดนะก็ไม่ออกนะคะตะไคร่เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะ ค่ะตอนนี้ก็เอาน้ำลงค่ะนะคะ อาศัยที่ว่าเนาะอยู่ใกล้ก๊อกน้ำค่ะใช้สายยางฉีดล้างก่อน รีบรีบรีบกวาดแล้วกวาดแล้วต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการทำความสะอาดพื้น
ก็เลยว่าจะมาทำความสะอาดเนาะก่อนอื่นนะฮะ ที่เห็นนั้นนะฮะ จะกวาดใบไม้นะฮะกวาดใบไม้ แล้วก็
ก็จบเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ
ให้เนาะตะไคร่น้ำ เวลาฝนตกอ่ะนะฮะ ก็จะทำให้ลื่นได้นะคะทำให้ลื่นได้วันนี้ก็
ถ้า ตะไคร่เยอะเนาะก็จะค่อนข้างที่จะขัดยากหน่อยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นนะคะ พื้นก็ไม่ได้เรียบนี้สามารถที่จะ ลื่นได้นะคะก็ต้องล้างทำความสะอาดกันอย่างนี้แหละค่ะ ขัดเอาตะไคร่ออกซะก่อนนะต้องมีน้ำด้วยถ้าไม่มีน้ำก็จะขัดไม่ออกนะคะถ้า ตะไคร่เยอะเนาะก็จะค่อนข้างที่จะขัดยากหน่อยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นนะคะ พื้นก็ไม่ได้เรียบนะคะเอาน้ำลงก่อนต่อมานี่ค่ะ แปรงลวดนะคะขัด
ต้องกวาดก่อนเนาะเราถึงจะเอาน้ำลงได้นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอเวลาไปกวาดใบไม้แป๊บหนึ่งนะ กวาดใบไม้ก่อนจ้า
ไปนะคะ ฉีดไปขัดไป ยิ่งถ้าฝนตกอย่างนี้นะฝนตกทุกวันนี้ก็ถ้าเราไม่ทำความสะอาด รีบรีบรีบกวาดละกวาดแล้วก็จบเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จบเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ สะอาดกันอย่างนี้แหละค่ะ ขัดเอาตะไคร่ออกซะก่อนนะต้องมีน้ำด้วยถ้าไม่มีน้ำก็จะขัดไม่ออกนะคะต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการทำความสะอาดพื้น รีบรีบรีบกวาดละกวาดแล้ว รีบรีบรีบกวาดละกวาดแล้วนะคะเอาน้ำลงก่อนต่อมานี่ค่ะ แปรงลวดนะคะขัดต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการทำความสะอาดพื้นไปนะคะ ฉีดไปขัดไป ยิ่งถ้าฝนตกอย่างนี้นะฝนตกทุกวันนี้ก็ถ้าเราไม่ทำความสะอาด รีบรีบรีบกวาดละกวาดแล้วไปนะคะ ฉีดไปขัดไป ยิ่งถ้าฝนตกอย่างนี้นะฝนตกทุกวันนี้ก็ถ้าเราไม่ทำความสะอาด ต้องใช้น้ำฉีดไว้นะคะแล้วก็จะขัดเอาตะไคร่ที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยออก ลงนะเนาะนะคะไม่ได้พื้นซีเมนต์นี้ไม่ได้ขัดมันนะคะ ก็ต้องประเภทว่าต้องเอาน้ำฉีดไปขัดไป ต้องใช้น้ำฉีดไว้นะคะแล้วก็จะขัดเอาตะไคร่ที่อยู่ติดกับพื้นเนี่ยออก ลงนะคะโอ้ยเพื่อนๆนะคะ ต้อง ค่ะกวาดเสร็จแล้วก็ต้องรวมใบไม้นะคะ
เนาะตะไคร่น้ำ เวลาฝนตกอ่ะ นะ ก็จะทำให้ลื่นได้นะคะทำให้ลื่นได้วันนี้ก็
เลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้แปรงลวดขัดนะก็ไม่ออกนะคะตะไคร่เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะ
ก็เลยว่าจะมาทำความสะอาดเนาะก่อนอื่นนะคะ ที่เห็นนั้นนะคะ จะกวาดใบไม้นะคะกวาดใบไม้ แล้วก็
เนาะนะคะไม่ได้พื้นซีเมนต์นี้ไม่ได้ขัดมันนะคะ ก็ต้องประเภทว่าต้องเอาน้ำฉีดไปขัดไป
สวัสดียามบ่ายจ้าวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดพื้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ พื้น มีตะไคร่
ต้องใช้น้ำช่วยด้วย ก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วๆก่อนนะคะ ฉีดไปให้ทั่วๆแล้วก็เป็นการ